สวัสดีค่ะ เราพูดถึงเรื่องของการเจริญเติบโตซึ่งเป็นบทเรียนบทสุดท้ายนะคะในชีววิทยาของเรา และเรื่องที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นั้นก็จะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของคน หลังจากที่มีการปฏิสนธิแล้วนะคะ จากที่พูดมาแล้วนั้น ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ รก ที่เป็นมีส่วนประกอบอะไรบ้างในเรื่องของรกของทารกนั้น ซึ่งบอกไว้แล้วว่ามันประกอบด้วยส่วนหนึ่งเป็นของลูกอีกส่วนหนึ่งเป็นของแม่เอาละวันนี้เรามาดูว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้าง เราอยู่หนูในหน่วยที่สาม การประสานงานในร่างกายและการสืบพันธุ์ของมนุษย์และสัตว์ บทที่สิบเอ็ดเป็นบทเรียนสุดท้ายการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตของสัตว์ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง สืบค้นข้อมูลอภิปรายและอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการเจริญเติบโตตั้งแต่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว แล้วก็มาการเจริญเติบโตของสัตว์บางชนิดอย่างเช่นที่เราพูดถึงกบกับไก่ไปแล้ว และเรื่องที่เรากำลังพูดถึงกันนั้นก็คือเรื่องของคนหรือมนุษย์นะคะ หลังจากที่เราทราบแล้วว่า ส่วนประกอบของรกนั้น ส่วนที่เป็นของลูกก็คือถุงคอเรียนของลูก และก็ส่วนที่เป็นของแม่นั่นก็คือเนื้อเยื่อชั้นในเอนโดเมเทรียมของแม่นะคะเป็นส่วนประกอบสองอย่างด้วยกัน ทีนี้เรามาดูว่า ตอนที่มีการสร้างรกขึ้นมานั้น เอ็มบริโอ จะมีการสร้างถุงน้ำคร่ำหุ้มตัวเองเพราะฉะนั้นให้ถุงน้ำคร่ำนี้เป็นเรื่องของ เอ็มบริโอ สร้างเองไม่ได้แม่สร้างให้นะคะ ถุงน้ำคร่ำนั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า amnion A M N I O N เอ็มบริโอ สร้าง amnion หุ้มตัวเองส่วนที่เป็นภายในถุงนั้น จะบรรจุของเหลวที่เรียกว่าน้ำคร่ำครูเคยพูดบ่อยครั้งว่าน้ำคร่ำนะไม่ใช่น้ำคลำน้ำคลำนักเรียนเข้าใจว่าน้ำที่เป็นไงคะน้ำคลำน้ำที่ได้จาก เป็น <coughs> น้ำเสียที่มาจากการใช้ของบ้านต่างๆแล้วก็มากองหมักหมมไว้เป็นน้ำสกปรกสีเข้มๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นรุนแรง อันนั้นเป็นลักษณะของน้ำคลำ แล้วชุมชนใดที่มีน้ำคลำอยู่ส่วนใต้ถุนบ้าน แน่นอนจะเป็นที่เพาะของเชื้อโรคต่างๆมากมาย นะคะพวกยุงพวกอะไรก็อยู่ในนี้ทั้งหมดแต่นี่เป็นน้ำคร่ำเป็นส่วนที่อยู่ภายในของสิ่งมีชีวิตก็คือส่วนที่อยู่ภายในถุง น้ำคร่ำที่เขาพูดถึงนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ป้องกันการกระทบกระเทือนของ เอ็ม บริโอ และช่วยทำให้ ส่วน ทารกที่อยู่ภายในถุงน้ำคร่ำนั้นเคลื่อนไหวอย่างอิสระ เหมือนกับอยู่ในน้ำมันการที่จะเคลื่อนไหวไปมาตรงนู้นตรงนี้ไปได้ อย่างหมายถึงว่าพลิกคว่ำพลิกหงายนะคะแต่ไม่ใช่วิ่งออกไปนอกท้องก็คงไม่ได้ ในถึงเคลื่อนไหวอย่างอิสระภายในถุงนั่นเอง ไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ เพราะส่วนของสายสะดือนั้นมันก็จะเป็นส่วนที่ ไม่ใช่ติดปะอยู่ตรงส่วนที่เป็นอะไรนะคะ ผนังมดลูกแม่ไม่ใช่ติดกันแต่ลูกกระดิกกระเดี้ยไม่ได้มันจะเป็นสายทอดยาวเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับล่ามอะไรไว้แล้วก็สามารถจะเคลื่อนที่ได้ในจุดที่ สามารถจะเป็นไปได้นะคะ ทีนี้ก็เป็นข้อความรู้หรือเปล่าที่มีอยู่ในหนังสือของเราในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดแต่ครูเอามาใส่ไว้ในนี้ว่า สำหรับน้ำคร่ำนั้น มาจากไหน ที่มาของน้ำคร่ำหรือน้ำที่ เอ็ม บริโอ สร้างถุงหุ้มแล้วก็มีน้ำของเหลวบรรจุอยู่ภายในนั้นเขาบอกว่าของเหลวดังกล่าวส่วนใหญ่มาจากเลือดของทารกเอง โดยผ่านมาทางปอดและไต และน้ำคร่ำอีกส่วนหนึ่งก็จะซึมมาจากรกและ ถุงผนังน้ำคร่ำนะคะ หมายถึงว่าก็มีส่วนแม่ น้ำของแม่มาช่วยด้วยบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของทารกเอง ปริมาณของน้ำคร่ำนั้นจะเพิ่มตามอายุ ของการตั้งครรภ์ ในช่วงตอนใกล้คลอด จะมีปริมาณน้ำคร่ำประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร มากหรือน้อยคะที่เขาตามที่เขาพูดถึงที่เขาบอกว่าปริมาณนี้จะเพิ่มตามอายุครรภ์ มันตอนใกล้ๆคลอดจะมีปริมาณน้ำหรือของเหลวภายในถุงน้ำคร่ำนั้น ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรมากหรือน้อยคะ น่าจะมากนะคะ ซึ่งถ้าน้ำคร่ำมีปริมาตรมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เกินไป คือที่ที่ไม่ถึงแปดร้อย นะคะหรือไม่ก็เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไป เขาบอกว่ามันจะบ่งบอกถึงภาวะผิดปกติของทารกในครรภ์ได้ว่า เด็กอยู่ในครรภ์นั้นน่าจะมีอะไรน่าสงสัย น้ำคร่ำน้อยเกินไปก็ดีมากเกินไปก็ดีเป็นปัญหาทั้งคู่ แต่โดยประมาณแล้วประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย นี้เป็นปริมาณปกติ มันอย่าลืมนะคะว่าปริมาณ ของน้ำคร่ำที่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้นั่นคือปริมาณที่จะมีปัญหาเป็นการบ่งบอกหรือเป็นเครื่องเป็นดัชนีเครื่องชี้วัดให้เห็นว่า ทารกอยู่ในครรภ์นั้นผิดปกติ ถ้ามีปริมาณน้ำคร่ำน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบด้วยว่า น้ำคร่ำนั้นมีส่วนประกอบคล้ายๆกับของเหลวที่อยู่รอบๆเซลล์ในปกติ มีส่วนประกอบอะไรบ้างที่ว่านั้นก็คือจะมีแร่ธาตุโปรตีนไขมัน ถ้าเทียบกันและน้ำตาลถ้าเทียบกันแล้วน้อยกว่าในพลาสมามากพลาสมาคืออะไรคะ ของเหลวที่เป็นส่วน เป็นส่วนประกอบของน้ำเลือดนะคะในเลือดนั้นมันจะมีพลาสมาซึ่งเป็นของเหลวใสๆความจริงไม่ก็ไม่ใสหรอกออกจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆแล้วก็มีเม็ดเลือดนะคะ เม็ดเลือดที่ว่านั้นมันอาจจะมีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวอะไรก็แล้วแต่ภายในบลัดหรือเวลาเราเลือดของเราหยดหนึ่งออกมาดูแล้วจะพบว่ามีเม็ดเลือดแดงเยอะเม็ดเลือดขาวอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะในกรณีนั้นเขาบอกว่าถ้าเทียบในปริมาณสาร ที่เป็นส่วนประกอบของพลาสมากับส่วนประกอบของน้ำคร่ำแล้วปรากฏว่าในพลาสมา จะมีปริมาณสารมากกว่า เพราะเขาบอกว่าปริมาณแร่ธาตุก็ดีโปรตีนไขมันและน้ำตาลจะน้อยกว่าในพลาสมามาก มีส่วนประกอบคล้ายๆกันแต่จะน้อยกว่า นอกจากนี้แล้วยังมีส่วนประกอบที่อยู่ภายในน้ำคร่ำก็คือมีทั้งฮอร์โมนมีทั้งเอนไซม์หลายชนิดที่จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต ในเรื่องการเจริญเติบโตของคนนี้นะคะจุดประสงค์ของการเรียนรู้ครูรู้สึก ยังไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะอ่านคร่าวๆว่า ให้สืบค้นข้อมูลอภิปรายและอธิบายกระบวนการเจริญเติบโตของคนนั่นเป็นจุดประสงค์หนึ่งอีกจุดประสงค์หนึ่งให้เขียนแผนภาพและแปลความหมายของกราฟ แสดงอัตราการเจริญเติบโตของคนอันนี้จะมีกิจกรรมอยู่อันหนึ่งที่มีตัวเลขให้ให้นักเรียนนำตัวเลขนั้นไปเขียนกราฟ แสดงอัตราการเจริญเติบโตของคน อีกข้อหนึ่งให้แปลความหมายของกราฟแสดงการเจริญเติบโตของอวัยวะบางอย่างเขาจะนำมาเขียนเป็นกราฟไว้ อวัยวะที่สร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวอวัยวะที่ สร้างเซลล์สืบพันธุ์อะไรเนี้ยพวกนี้การเจริญเติบโตในแต่ละช่วงอายุจะไม่เหมือนกันให้แปลความหมายออกมาได้ให้ได้ถ้าสุดท้าย ให้สืบค้นข้อมูลอภิปรายและยกตัวอย่างความผิดปกติของการตั้งครรภ์ และลดภาวะบางประการที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ทีนี้ในเรื่องของน้ำคร่ำเขาพูดถึงการเจาะตรวจ เพื่อจุดประสงค์แล้วแต่ว่าเราต้องการจะดูอะไรนะคะ การเจาะตรวจน้ำคร่ำนั้น เขาจะทำกับคนที่ตั้งครรภ์นะคะคนที่ไม่ตั้งครรภ์ก็คงไม่มีน้ำคร่ำเจาะตรวจก็คงไม่ได้ นี่คนที่ตั้งครรภ์แล้วนี้เขาอยากจะทราบอะไรบางอย่างอย่างเช่น อยากทราบว่าลูกในท้องนั้นมีเพศอะไร ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เอ๊ะจะรู้ได้ไงคะแค่น้ำ เหลวๆที่อยู่ภายใน มันเป็นน้ำเหลวๆที่มีตัวทารกลอยอยู่ในนั้น แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเอาเพียงแค่เอาน้ำคร่ำไปตรวจแล้วจะรู้เพศได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะ เขาบอกว่าเนื้อเยื่อของเด็กนี่มันจะ หมายถึงถ้าหลุดมันก็ลอยอยู่ภายในนั้นน่ะนะคะก็มีบางส่วนที่ถุงน้ำคร่ำนี้ดูดเอาไปอาจจะไปเจอพวกส่วนเนื้อเยื่อของเด็กที่แค่ผิวนอกเนี่ยเราสามารถก็ไปตรวจสอบก็สามารถจะดูเพศได้ดูเพศได้ยังไงคะ เพียงแค่ดูเรื่องของเซลล์เรื่องของอะไรแล้วทำไมถึงรู้เพศได้ คงจำได้นะคะว่าเรื่องของโครโมโซมในร่างกายของเรา โครโมโซมในร่างกายนั้นจะมีจำนวนออโตโซมหรือโครโมโซมร่างกายจะมีอยู่ สี่สิบสี่ โครโมโซมโครโมโซมเพศอีกสองโครโมโซม เป็นถ้าเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็จะเป็นผู้หญิง เอ็กซ์ วาย ก็จะเป็นผู้ชาย ดูจากโครโมโซมแล้วก็จะพบว่าเพศเป็นอย่างไรสามารถดูได้นอกจากนั้น สามารถจะเช็คดูตรวจสอบความผิดปกติของโครโมโซมได้จากการเจาะตรวจน้ำคร่ำได้ด้วย อีกอันหนึ่งก็คือสามารถที่จะเช็คตรวจดูปริมาณฮอร์โมนหรือเอนไซม์ ว่าเด็กมีปกติหรือไม่นะคะ ถ้านักเรียนอยากจะสืบค้นเรื่องเกี่ยวกับการเจาะตรวจน้ำคร่ำ ถึงวิธีการรายละเอียดจุดประสงค์นักเรียนก็สามารถจะสืบค้นได้ไม่ยากเดี๋ยวนี้เรามีสื่อมากมายที่จะให้ความรู้ของเราได้นะคะอยากรู้อะไร เราหาได้ทั้งนั้น นี่เป็นจุดประสงค์คร่าวๆของการเจาะตรวจน้ำคร่ำ เพื่อต้องการจะดู บางคนเขาไม่ใช้ ใช้ไม่ใช้อัลตราซาวด์เขาใช้ต้องการดูเช็คดูความผิดปกติด้วยดูเพศด้วยอะไรก็ ทำซะทีเดียวก็จะได้ผลหลายอย่างนะคะ สำหรับการเจาะตรวจน้ำคร่ำนี้เขาบอกว่า เป็นวิธีการหนึ่งในการวินิจฉัยความผิดปกติและสภาพทั่วๆไปของทารกในครรภ์ ถ้ามีอะไรผิดปกติ ก็แพทย์อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์หรือว่าสอบถามความ ต้องการของพ่อแม่ ว่าในสภาพอย่างนี้ลูกออกมาต้องผิดปกติแน่ผิดปกติชนิดที่ต้องเป็นภาระเลี้ยงดูจนตลอดชีวิตในสภาพที่เขา ไม่ไม่สามารถจะดีขึ้นมาได้จะเอาไว้ไหมถ้าไม่เอาไว้นั้นก็มีการทำแท้งโดยถูกกฎหมายได้นะคะในลักษณะที่ตรวจสอบนี้ก็จะเป็นการ ลดภาระบางประการของครอบครัวไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ตั้งครรภ์พ่อแม่ก็ต้องขยันหาแพทย์ต้องขยันตรวจสอบ เพื่อที่ชีวิตครอบครัวของตัวเองจะอยู่ดีมีสุขแล้วก็ไม่เป็นปัญหาจะต้องรับภาระอะไรกันมากมายตลอดชีวิตนะคะ นี้ต่อมาพอพูดถึงน้ำคร่ำแล้วก็จะมาถึงเรื่อง